เลขวิ่งบนงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆนะครับ วันนี้เรามาดูสูตรวิ่งบน สิบงวดก่อนหน้าครับ อันดับแรกเรามาดูสูตรเข้าหลักนะครับ สูตรวิ่งบนนะครับ มีใช้หลักพันครับ บวกหลักร้อย บวกหน่วยบนสองครั้ง จากนั้นบวกแปดครั้งที่นะครับ และบวกอีกหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเราจะนำสูตรนี้ครับไปคำนวณตรวจสอบจาก สิบงวดที่ผ่านมาครับ ไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบตัวเลขพร้อมกันเลยครับ ครับ เริ่มจากรางวัลที่หนึ่งนะครับนำมาคำนวณครับ เป็นเลขจากงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสาม เลขล่าง สี่สองนะครับ จากนั้นครับเราจะคำนวณต่อเนื่องครับ ทั้งหมดสิบงวด จากสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ศูนย์บวกห้าบวกสามสองครั้งบวกแปดครับ ได้เท่ากับ สิบเก้า จากนั้นให้ใช้หลักหน่วยครับ ตัวเดียวคือเก้า นำมาบวกหนึ่งแต้ม เป็นศูนย์นะครับ จะได้เลขวิ่งออกมาครับ คือเก้าและศูนย์ ไปตรวจสอบครับเลขงวดต่อมาออก ห้าศูนย์สี่นะครับ เข้าศูนย์ครับ ต่อไปครับวันที่สองหลักพันนะครับ แปดบวกห้าบวกสี่สองครั้งบวกแปดครับงวดต่อมาได้เท่ากับยี่สิบเก้า ตัวท้ายหลักหน่วยตัวเดียว เก้าครับ บวกหนึ่งแต้มเช่นเดียวกัน ได้ศูนย์นะครับ งวดต่อมาครับเลขบน ออก ห้าศูนย์สามครับ เข้าเลขศูนย์ครับ หลักสิบเหมือนเดิมครับ งวดที่สามนะครับ รางวัลที่หนึ่งครับ สี่สามสี่ห้าศูนย์สาม ล่างแปดเก้าครับ จากสูตรได้สี่บวกห้าบวกสามสองครั้งบวกแปดนะครับ ได้ยี่สิบสาม ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขสามครับ จากนั้นบวกไปหนึ่งแต้ม เป็นเลขสี่ สามและสี่ครับ งวดต่อมาเลขครับ สาม สาม หก เข้าเลขสามครับ ในสองหลัก จากนั้นนะครับเราคำนวณต่อในงวดที่สี่ครับ รางวัลที่หนึ่งคือสามหกเจ็ดสามสามหก ล่างสองหนึ่งนะครับงวดที่สิบหกกรกฎาคม ตามสูตรครับ เจ็ดบวกสามบวกหกสองครั้ง บวกแปด ได้ สามสิบ ตัวท้ายหลักหน่วยเช่นเดิมครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม เป็นหนึ่งครับ ศูนย์และหนึ่ง งวดต่อมาเลขออก ศูนย์ สี่หนึ่ง สามตัวบนนะครับเข้า ศูนย์และหนึ่งครับ สองหลัก ครับคำนวณต่องวดที่ห้าครับ รางวัลที่หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งล่างสี่หกนะครับ จากสูตร เจ็ดบวกศูนย์บวกหนึ่งสองครั้งบวกแปดคงที่ครับ ได้ สิบเจ็ด หลักหน่วยเลขเจ็ด บวกอีกหนึ่งแต้ม เป็น แปดครับ เลขที่ออก งวดต่อมาครับออก แปด หก เจ็ด บนนะครับ เข้า สองหลักครับ เจ็ดและแปดนะครับ คำนวณต่อครับ ในงวดที่หก ใช้รางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกสิงหาคม ศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ดล่างสองแปดนะครับงวดต่อมา ได้ห้าครับแปดเจ็ดสองครั้งบวกแปด เท่ากับ สามสิบห้า หลักหน่วยคือห้า บวกอีกหนึ่งแต้ม เป็นหกครับ เลขงวดต่อมาออก หก ศูนย์หกนะครับวันที่หนึ่งกันยายน เข้า หกครับ เป็นสองหลัก ครับ คำนวณต่อนะครับ งวดที่เจ็ดครับ รางวัลที่หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ศูนย์ หกล่างเก้า สี่ จากสูตรครับจะได้ เก้า บวกหก บวก หก สองครั้งนะครับบวกแปดได้เท่ากับ สามสิบห้าครับ จะตัวท้ายหลักหน่วยครับได้เลขห้า นำไปบวกอีกหนึ่งแต้ม เป็นเลขหกนะครับ เลขแถวครับ ในงวดต่อมาออก หก หก สอง เข้าเลขหกครับ หลัก ร้อยและหลักสิบนะครับ ต่อไปครับคำนวณต่อ รางวัลที่หนึ่งครับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะครับหก ศูนย์ แปด หก หก สองล่างสามเจ็ด จากสูตรจะได้แปดบวกหก บวกสอง สองครั้งบวกแปดครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบหก ตัวท้ายหลักหน่วยเป็นหก จากนั้นบวกไปอีกหนึ่งแต้ม ได้เป็น เจ็ดนะครับเลข งวดต่อมาครับสามตัวบนออกหก หก ห้า เข้าเลขหกนะครับสองหลักเช่นเดียวกัน จากนั้นครับเราไปดู ต่อนะครับ งวดที่เก้าครับ เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก ห้าล่างห้า เก้าวันที่หนึ่งตุลาคม จากสูตรครับแปดบวกหกบวกห้า สองครั้งบวกแปด ได้ สามสิบสองนะครับ หลักหน่วยได้เลขสอง บวกอีกหนึ่งแต้ม เป็นเลขสามครับ สองและสามเลขงวดต่อมาออก เก้า หก สอง เข้าสองครับในหลักหน่วย สุดท้ายนี้นะครับเป็นงวดที่สิบครับ สี่ แปด สอง เก้า หก สอง ล่างศูนย์ ศูนย์จากวันที่สิบหกตุลาคม จากสูตรครับ สองบวกเก้าบวกสอง สองครั้งบวกแปดได้ ยี่สิบสาม ตัวท้ายหลักหน่วยเลขสามนะครับ บวกอีกหนึ่งแต้ม เป็นเลขสี่ครับ สามและสี่งวดต่อมา บนนะครับออกศูนย์ สี่ สี่ครับ เข้าเลขสี่ ครับครบในทั้งสิบงวดครับ เป็นงวดที่ผ่านมา จากนั้นเราใช้สูตรคำนวณวิ่งบนนะครับไปคำนวณต่อ ในงวดต่อไป ไปดูกันเลยครับ ใช้รางวัลที่หนึ่งครับจากงวดที่ผ่านมา ห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ ล่าง สาม สอง หนึ่งพฤศจิกายน หกครับบวกศูนย์บวกสี่ สองครั้ง บวกแปดเท่ากับ ยี่สิบสอง ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขสองครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม เป็นเลขสาม สอง สามครับ เป็นเลขวิ่งที่คำนวณออกมานะครับเป็นเลขประจำงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสรุปเลขสูตรวิ่งอีกครั้งครับ วิ่งบน คำนวณได้ สอง สาม สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ